ต่อให้ทุกคนทาสามข้อนิ้วหรือเทราดหน้าไปอ่ะ มันก็ยังแบบไม่วอกนะจ๊ะเนี่ยมันก็คือโซเอาไว้มากแม่ แต่ มันดีมากไว้แก ฉันบอกตรงนี้เลยว่าเต็มสิบไม่หักจริงๆ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ twotwoo Channel นะจ๊ะทุกคน ก็วันนี้นะคะเข้าสู่ช่วงรีวิวไปเรื่อยนะคะ ทุกคนสำหรับการรีวิวไปเรื่อยในครั้งนี้นะจ๊ะกำเงินในกระเป๋าไว้ให้ดีเลยค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะทูจะมาป้ายยา sunscreen เย้ <laughs> ก็เคยบอกกับทุกคนไปแล้วเนาะว่าครีมกันแดดมันค่อนข้างจำเป็นมากๆนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในบ้านออกไปข้างนอกนี่ยิ่งจำเป็นเลยคือขาดไม่ได้อยู่ในบ้าน work from home คือทูทาครีมกันแดดตลอดเลยนะคะ ห้ามขาดนะทุกคนเพราะว่าต่อให้เรานั่งอยู่ในบ้านเงี้ยพระอาทิตย์ก็สามารถสาดส่องแสงเข้ามาในบ้านเราได้ทุกคนนึกออกใช่ปะเออ คือไม่ทาครีมกันแดดฝ้าก็มาแบบแล้วฝ้ามันก็รักษายากถูกไหมเพราะฉะนั้นลงทุนซื้อครีมกันแดดดีกว่านะจ๊ะทุกคนทูเคยทำคลิปครีมกันแดดไปแล้ว ถ้าเกิดว่าทุกคนยังไม่เคยดูก็สามารถเข้าไปดูได้นะจ๊ะทุกคนสำหรับ รอบนี้นะจ๊ะก็คือเป็นรอบของครึ่งปี สองพันยี่สิบสอง นั่นเองนะจ๊ะว่าทูมีครีมกันแดด item ใหม่ๆ อะไรบ้างที่ทูใช้แล้วก็ชอบเนาะหลักเกณฑ์การเลือกครีมกันแดดของทูค่ะ ก็ยังเหมือนเดิมนะจ๊ะทูจะเลือกที่เป็น SPF ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกแล้วก็ต้องเป็นทั้ง ยู วี เอ แล้วก็ ยู วี บี นะคะ ทุกคนมันถึงจะครอบคลุมเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ทูต้องดูเลยนะคะ คุณสมบัติที่สำคัญมากๆ คือ การไม่ทำให้เกิดสิวอุดตัน อันนี้ทูจะ concern มาก แล้วก็ต้องไม่ทำให้หน้ามันหน้าเยิ้มด้วยจ้าทุกคน ซึ่งวันนี้นะจ๊ะทุกคน สี่ item ที่ทูคัดมาบอกเลยว่าแต่ละตัวไม่ก่อให้เกิดสิวอุดตันแน่นอนจ้ะก็คือเน้นแบบ love love เลยอ่ะทุกคนก็คือเป็นลูกรักที่ใช้วนกันอยู่แค่สี่ตัวเท่านั้นนะจ๊ะทุกคนมาเริ่มกันที่ตัวแรกกันเลยเนาะสำหรับตัวแรกนะคะ ตัวนี้นะจ๊ะก็คือเป็นลูกรักแต่ไหนแต่ใดแต่ไหนแต่ใด ก็คือเป็นลูกรักนานมากๆแล้วนะคะ คลิปที่แล้วที่ทูทำอ่ะก็รีวิวน้องคนนี้เหมือนกันอยากเอาน้องเขากลับมาพูดเพื่อยืนยันประสิทธิภาพของน้องเขาว่ามันดีจริงๆนะคะ กับตัว La Roche Posay Anthelios ค่ะนี่ตัวนี้นะจ๊ะน้องตัวนี้นะคะสังเกตได้ว่าเป็นแถบสีเขียว แถบสีเขียวนี้จะสำหรับคนหน้ามันนะคะ ทุกคนก็ไม่พูดเยอะนะทุกคนสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูรีวิวครั้งที่แล้วมา recap กันนะจ๊ะเดี๋ยวจะ test เนื้อให้ดูนะคะ เนื้อน้องเขาจะเป็นเนื้อสีขาวแบบนี้ บอกเลยว่าไม่ได้หนักหน้ามากนะคะ เพราะว่า มันไม่ก่อให้เกิดการอุดตันเนาะ คือไม่เกลี่ยเกลี่ยไม่ได้ยากเลย คือเกลี่ยง่ายต่อให้ทุกคนแบบทาสองข้อนิ้วสามข้อนิ้วอะไรเงี้ยก็คือย่อมได้นะทุกคน เนี่ยนวดวนไปแค่ประมาณแบบ สามสี่รอบอะก็คือนี่หายไปแล้วเห็นปะ ก็คือเป็นลูกรักค่ะ ถ้าเกิดว่าจะให้เรทคะแนนเต็มสิบอะทูก็ให้สิบเต็มสิบเลยนะ ก็คือเต็มสิบไม่หักเว้ยทุกคน เพราะมันแบบมันดีอะมันคือทั้งคุมมันได้ ไม่ได้ทำให้สีไม่ได้ทำให้สิวอุดตันทูเกิด เออ แล้วก็ไม่ได้ทำให้ทูเกิดผด หน้าไม่ได้เยิ้มระหว่างวัน เออ นั่นแหละค่ะ ก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ทูอ่ะใช้น้องเขามาจนถึงทุกวันนี้เนาะ ก็ไม่พูดเยอะมันดีอยู่แล้ว ทุกคนก็มีทั้ง ยู วี เอ และ ยู วี บี นะคะ ราคาน้องเขาก็อยู่ที่ประมาณพันต้นๆอ่ะ ทุกคนพันหน่อยๆอ่ะ ถ้าอยู่ในช่วงลดก็อาจจะถึงเก้าร้อยได้มั้ง เออ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ขนาด ห้าสิบมิลลิลิตร นะจ๊ะตัวนี้ สิบเต็มสิบจ้ะ ไป ต่อที่ไอเทมที่สองนะคะทุกคน ไอเทมนี้นะจะบอกเลยว่าใครที่กำลังมองหากันแดดราคาน่ารักกรุบกริบแล้วก็คุมมันได้ ยับยั้งการเป็นสิวได้ ต้องเจอน้องคนนี้นะคะ Venita จ้าทุกคนนี่ คือจะบอกว่าน้องน้องคนนี้เขาดังมานานมากนะ อย่างปีที่แล้วทูก็เห็นแบบยูทูบเบอร์หลายคนอ่ะเขาก็มารีวิวกันว่าน้องคนนี้เขาดีจริงนะ แบบเขามีความแบบ ไม่ทำให้เกิดสิว และที่ทู love น้องคนนี้มากๆเลยอะเพราะอะไรรู้ปะเนื้อ เนื้อโคตรบาง ทุกคนดูอะนี่นี่ คือมันเป็นอารมณ์คล้ายๆแบบครีมกันแดดน้ำนมเลยอะทุกคน แต่คาดว่าไม่น่าใช่นะ ก็คือเป็นเป็นครีมกันแดดเนื้อเจลนะจ๊ะทุกคน อันนี้เป็นครีมกันแดดเนื้อเจลบางเบามาก ต่อให้ทุกคนทาสามข้อนิ้วหรือเทราดหน้าไปอะมันก็ยังแบบ ไม่วอกนะจ๊ะเนี่ย ก็คือแบบมันสบายผิวมากทูอะเอาไว้ใช้เวลาแบบ ที่ทูอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย เพราะมันให้ความรู้สึกมันสบายผิวไม่หนักหน้า ก็เกลี่ยเกลี่ยง่ายมากเวอร์ ราคงราคาก็คือดีอ่ะ แบบไม่หักเลยแล้วแพ็กเกจจง packaging เงี้ย ก็คือแบบดูดิ เนี่ยส้มเอยส้มใจเนาะก็คือแบบสื่อถึงความครีมกันแดดแล้วก็ไม่ได้ทำให้สิวอุดตันเกิดเพิ่มขึ้นนะคะ ราคาน้องคนนี้นะ สามสิบมิลลิลิตร สี่ร้อยเก้าสิบ บาท เฮ้ย เนี่ยทุกคนราคานักศึกษามหาลัยมัธยมมากเวอร์ ก็คือถ้าเกิดว่าใครกำลังมองหานะ ก็แนะนำเลยนะคะทุกคน rate คะแนนก็คือ สิบเต็มสิบ เหมือนกันบอกแล้วว่าคัดมาเว้ยแก โอ้เชื่อเรา <laughs> อ่ะมาที่ไอเทมถัดไปนะคะ เราจะไปกันแบบไวๆมากๆเลยนะจ๊ะทุกคนไม่อยากให้ทุกคนเสียเวลานานเนาะเออก็เอาแต่พอหอมปากหอมคอนะคะ กับไอเทมถัดไปจ้ะเออปีที่แล้วอ่ะทูใช้ Anessa เหมือนกันแล้วก็ชอบเหมือนกันเป็นลูกรักเนาะสำหรับ Anessa ขวดทองแต่ว่าปีนี้ไม่ได้ซื้อซ้ำเพราะว่าเขาออกตัวใหม่มา ฉันก็ด้วยความที่เป็นทาสการตลาดใช่ไหมนี่จ้ะ Sun Duo Care นะคะจาก Anessa นั่นเองจ้าทุกคนนี่แพ็กเกจจง packaging ก็คือแบบน่ารักกรุบเขาบอกว่าตัวเนี้ยเป็นครีมกันแดดแบบสีชมพูอ่ะเนื้อสีชมพูฉ่ำวาวนะทุกคนก็ฉ่ำจริงเว้ยมันคือเป็นความมันเป็นความแบบ sunscreen ผสมกับ primer เนาะเนื้อมันก็จะมีความแบบ shimmer นิดๆนะมีความแบบวิ้งวิ้งอ่ะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวให้ดูเนื้อก่อนเนาะเนี่ยมันก็มีความเป็นสีชมพูอย่างที่เขาบอกแหละทุกคนเนื้อก็คือเกลี่ยง่ายนะคะแต่ว่าขอหักสองดาวเพราะว่าไม่ตอบโจทย์เรื่องความคุมมันแล้วก็เนื้อถึงจะบางเบาแต่ว่าด้วยความที่มันเป็น primer เนาะมันก็ต้องใช้เวลาสัก ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีกว่ามันจะแบบผสานกับผิวหน้าของทูอะซึ่งแบบทูก็เป็นคนผิวสองสีเนาะมันก็จะมีความแบบวอกวอกลอยลอยนิดนึงอะก็เลยให้น้องเขาแปดเต็มสิบจ้ะทุกคนนะจ๊ะเออตัวเนี้ยจริงๆชอบคอนเซปต์เขานะความแบบกันแดดผสม primer แล้วก็มีความแบบป้องกันริ้วลงริ้วรอยอ่ะคือคอนเซปต์เขามาดีมากเลยนะจ๊ะแต่ว่ามันอาจจะไม่เหมาะสำหรับคนหน้ามันอย่างเราเราเนาะก็อาจจะใช้บ้างแต่ไม่ได้ใช้บ่อยนะคะทุกคนก็อ่ะมาต่อที่ไอเทมสุดท้ายท้ายสุดของคลิปนี้นะจ๊ะทุกคนนี่นะคะกับตัว La Roche-Posay จ้ะทุกคนตัวนี้นะคะเป็นรุ่น Anthelios เหมือนกันนะคะแต่ว่าเป็นสูตร Oil Control นะคะเป็น Oil Correct Control นะคะตัวนี้บอกเลยว่าเป็นกันแดดที่ออกมาใหม่ของ La Roche Posay นะจ๊ะทุกคนก็คือโซเอาไวมากแม่ที่สำคัญคือราคาแรงมากนะเอาจริง ห้าสิบมิลลิลิตร พันสองร้อยได้นะทุกคนแต่มันดีมากเว้ยแก ให้ดูเนื้อก่อนเนื้อก็มีความแบบส้มเอยส้มใจอ่ะส้มเบาๆส้มพาสเทลอะไรอย่างเงี้ยแต่คือแม่งใช้โคตรดีอ่ะมันแบบหน้าไม่มันเลยแล้วดูแบบดูดิเนี่ย เกลี่ยมันก็มีความแบบ สบายผิวไม่หนักหน้าที่สำคัญคือเขาเคลมว่าอันเนี้ยช่วยลดการเกิดสิวซ้ำด้วยนะคะก็คือเหมือนเขาอ่ะแบบ ออกมาสำหรับคนที่เป็นสิวแบบเรื้อรังสิวนานๆสิวนานมันแล้วคือแบบเป็นสิวไม่หยุดสักทีอะไรอย่างเงี้ยก็คือใช้ตัวเนี้ยรอดว่ะคือตอนเนี้ยทูแทบไม่มีสิวอุดตันแล้วจริงๆอ่ะจากที่แต่ก่อนแบบเออช่วงที่ใช้ตัวเอพคาที่มันเป็นขวดสีฟ้าที่ฮิตฮิตกันอ่ะก็คือสิวมาเต็มเลยใช่ปะก็ต้องไปกดรักส่งรักษาอะไรใดๆเนาะเนี่ยแล้วก็คือมันก็เริ่มดีขึ้นใช่ไหมแต่ก็ยังมีบ้างแล้วก็มาใช้ตัวเนี้ยไม่ได้ทำให้สิวอุดตันเพิ่มขึ้นเลยแล้วก็มันมีความแบบหอมแบบดูดีอ่ะเออคือมันใช้แล้วมันสบายผิวอะทุกคนแล้วที่สำคัญคือ matte มากเวอร์ไม่ได้มีความแบบมันเลยแม้แต่นิดเดียวคือมันคุมมันได้แบบ work มากจริงๆนะคะแต่ว่าก็แอบตินิดนึงคือมีความแบบเกลี่ยยากนิดนึงนะมันมีความแบบเหนียวเหนียวอยู่เด้อแต่ว่าเหนียวแต่ไม่มันว่ะอะไรวะเหนียวแต่ไม่มันมันไปด้วยกันได้ไหมคำเนี้ยแต่คือมันเอาเป็นว่าคือมันคุมมันได้ดีอะทุกคนแต่ว่าเนื้อมันแอบเกลี่ยยากนิดนึง ถ้าถามว่าเต็มสิบอะให้เท่าไหร่เราก็คงให้เก้าแหละ เพราะมันมีความเกลี่ยยากกว่าตัว Anthelios รุ่นปกติรุ่นเนี้ย เออ ก็คือนั่นแหละ แต่ยังไงก็คือเราว่าคอนเซปต์เขาดีที่สำคัญคือเรื่องสิวอะเรา confirm นะ มันไม่ได้ทำให้เกิดเพิ่ม ก็ถ้าใครที่เป็นสิวเยอะๆอะเออ เราว่าลองได้นะเออเราชอบมากจริงๆนะคะ ทุกคนก็ เป็นไงจ้าทุกคนสำหรับครีมกันแดด สี่ item ที่ทูเอามาป้ายยาทุกคนนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะถูกใจนะคะสำหรับใครนะที่มีตัวไหนที่อยากจะแนะนำทูหรืออยากจะให้ทูไปลองนะคะ ก็คอมเมนต์มาใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะจ๊ะทุกคนก็จะไปหาตำมาลองนะจ๊ะ item ไหนที่ว่าเด็ด item ไหนที่ว่าดีนะคะ ก็มาคุยมาแชร์กันได้นะจ๊ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคนก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ไว้ให้ทูด้วยนะคะ ก็อย่าลืมกดแชร์ด้วยที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ทูด้วยนะคะ ทูจะได้มีกำลังใจมาทำคลิปต่อๆไปนะจ๊ะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย